น้องมะลิมามามาลูกมา น้องมะลิกินข้าวเสร็จตอนแม่ไปก็เอื้อเอียกค่ะ เอื้ออีกเยอะเลย เหมือนเหมือนถ่ายสุ เนี่ยข้าวข้าวก็กินเหลืออยู่นิดหน่อยตอนเที่ยง นะตอนเช้านี่กินแค่สามสี่คำเอง นะคะ ตอนนี้ก็เลยเสื้อเปียกก็เลยเปลี่ยนเสื้อให้อีก ตอนนี้นะไปทำอะไรทีวีเนาะ มาเดินมาลูกเดินมาเดินมานี่ย่าชงนมไว้ให้อีกแล้วนมก็จะหมดแล้ว ชงให้อีกสองครั้ง นะคะ มาน้องมะลิมา น้องมะลิมากินนมอีกบ่ายสองค่อยจะให้นอนตอนนี้กำลังไปลอดเก้าอี้ ออกมาออกมาออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวชนโป๊กเอาจะเจ็บมาลูกมา ออกมาเร็วออกมาเร็วคนเก่งเร็ว อ่ะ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 ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว เอาแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายสวัสดีค่ะ เอาคานไปแล้วคานไปแล้วคานไปแล้ว คานไปแล้วเดี๋ยวก็แตกนะไม่มีที่เปิดนั่นน่ะทีวีนะมาให้ย่ามาย่าขอย่าขอค่ะ